มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้องใบบุญที่สังคมแห่ชื่นชม นี่แหละใฝ่ธรรมะแท้จริง
ทางโลกมันมีแต่ความทุกข์ครับ
รายการโหนกระแสวันนี้นะคะ ได้พูดคุยกับน้องใบบุญเด็กชายวัย 6 ขวบที่เป็นที่รู้จักในโซเชียลจากการศึกษาธรรมะและตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิตค่ะ น้องใบบุญรัชพล ตรงต่อกิจลูกชายคนเล็กของครอบครัวนะคะเล่าให้พี่หนุ่มกรรชัยฟังว่าพี่ชายคนกลางชื่อว่าฟอร์ดตอนนี้เป็นเณร พี่ฟอร์ดไปบวชสามเณรตั้งแต่อายุ 8 ขวบค่ะ ตอนนี้ยังไม่สึก ซึ่งคุณแม่นิมคุณแม่ของน้องใบบุญเล่าว่าเณรฟอร์ดเองมาขอคุณแม่หลายครั้ง ขอบวชช่วงแรกๆนั้น เราเองก็ไม่อยากให้เขาไปบวชเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กมาก จนวันหนึ่งเขาไปเล่นกับเพื่อนแล้วกลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเขาเป็นประตูนรก จิตตก มีอาการหดหู่ ยาวนาน เราพยายามพาลูกไปพักผ่อน ผ่อนคลายก็ยังไม่หาย เขาก็ยังมีอาการเศร้าอยู่ คุณแม่ก็พาไปพบพระอาจารย์ท่านหนึ่ง พระอาจารย์แนะนำว่าให้ลองพาน้องไปเที่ยว ไปพักจิตใจเผื่อจะดีขึ้น คิดว่าน้องเองจะเลิกคิดเรื่องบวชแล้วสุดท้าย น้องมาบอกว่าน้องจะบวชวันที่ 15 ธันวาคม 2565 เท่านั้น สุดท้ายพาน้องไปบวชที่วัดป่าแห่งหนึ่งซึ่งปฏิบัติเคร่งครัดนะคะ ฉันมื้อเดียวไปขอพระอาจารย์ตอนแรกขอบวช 7 วัน พอครบกำหนดแล้วเณรฟอร์ดก็ขอผัดผ่อนเรื่อยมา จาก 7 เป็น 9 9 เป็น 15 เป็น 30 เรื่อยมา สุดท้ายขอบิณฑบาตได้ไหม ขอบวชตลอดชีวิตได้ไหม จนทำให้ตอนนี้ 2 ปีกว่าแล้ว ส่วนน้องใบบุญนั้นเขาอยากบวชตามพี่ชาย เคยบวชสามเณรฤดูร้อน ซึ่งน้องก็บอกว่าอยากจะบวชให้นานกว่านี้ คุณแม่บอกว่าการใช้ชีวิตทั่วๆไปของน้องใบบุญก็เหมือนเด็กๆทั่วไปนะคะ ร่าเริงเป็นปกติ แต่ว่าในหลายเรื่องเขาก็ดูคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่เกินเด็ก 6 ขวบค่ะ น้องใบบุญพูดหลายเรื่องในรายการที่ทำให้ผู้ใหญ่อึ้งนะคะ อาทิเช่นน้องพูดถึงเจตนาที่อยากจะบวชและปฏิบัติให้ถึงพระนิพพาน เพราะว่าชีวิตมนุษย์นั้นมีแต่หนทางที่ไปสู่ทุกข์ ยกตัวอย่างเราไปเล่นกับเพื่อนถึงเวลาต้องแยกย้ายกัน เราก็เศร้า อันนี้คือทุกข์ พี่เณรฟอร์ดเองชอบพาน้องใบบุญไปดูพิธีฌาปนกิจเผาศพ น้องใบบุญบอกว่า เวลาที่เห็นก็รู้สึกว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องมาเป็นแบบนี้ ไม่มีใครหนีได้ ถึงเวลาก็ต้องมาตายเผาเป็นเถ้าถ่านเหมือนกันหมด ขณะที่น้องใบบุญและคุณแม่พูดตรงกันว่าน้องไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคะ ไม่มีอภินิหารเพียงแต่สนใจใฝ่ธรรมะ น้องใบบุญเองยังบอกว่าสิ่งพิเศษของน้องเองมี2อย่างก็คือกินเก่งกับดื้อบ้างบางครั้งค่ะ น้องใบบุญยังสอนธรรมะบอกว่าหลายครั้งมีคนมาปรึกษาว่าเป็นทุกข์ทุกเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยากจะบอกว่าสุขเกิดแล้วก็ดับไป ทุกข์เกิดแล้วก็ดับไป นอกเหนือจากนี้ไม่มี ขณะที่แพรรี่ไพรวันบอกว่าสิ่งที่น้องใบบุญพูดมานี้ ถ้าหากบวชเป็นพระถือว่าเป็นความรู้ระดับพระมหาแล้ว เพราะว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนในพระธรรมบท หลายคนเชื่อว่าให้หมั่นสร้างบุญสะสมบุญไปเยอะๆ แต่ว่าคำสอนจริงๆไม่ใช่ คนเราหากปล่อยวางทุกข์ก็ต้องปล่อยวางสุขด้วย ลอยบาปแล้วก็ต้องลอยบุญด้วย ต้องไม่ยึดติดกับสิ่งใด พาไปรู้จักน้องใบบุญที่สังคมแห่ชื่นชม นี่แหละใฝ่ธรรมะแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ